บวนผักอาศัยเฮ็ดนานผักนานหญ้าได้เบิดทาง
โดยคิดว่าทางนี้ดินมันสิดีกว่าเท่าหน่อยเนาะ
โดยดีกว่าดินงาม
โดย
ปลูกพังได้เพราะว่ามันเป็นดินดง
อ่า โดย
โดย
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทั้งลาวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งไทยพ่อแม่พี่น้องทั้งต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยมาพบมาเจอกันอีกแล้วพี่น้องกับลุงเหิ่ม ชาแนล คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อ เอามื้อนี้ก็แวะเวียนมาพี่น้องพี่น้องเอ้ยบ้านน้องสะพี่น้อง อ่าพอดีน้องน้อยเพิ่น อ่าให้ มาเบิ่งที่ดินดอนตอนหญ้านำกันกับเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็คือ อ่าทางบ่เตียงเพิ่นมอบหมายให้ทางน้องน้อยครอบครัวเพิ่นของพ่อแม่น้องอึ่งนั่นแหละมาหาเบิ่งดินดอนตอนหญ้าทาง ผู้เพิ่นสิซื้อให้หั่นแหละพี่น้องอ่าครอบครัวของน้องอึ่งนี่แหละแต่ว่าน้องเพิ่นเจอแล้วพี่น้อง งามพี่น้องสามสิบคูณสามสิบ อ่าเพิ่นตกลงขายกันอ่าอยู่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ว่าซั่นว่าแต่ว่า คันสิซื้ออ่าจังใดสิตกลงซื้อก็ต่อขอต่อขอรถนำเพิ่นได้เพราะว่าลุงก็แจ้งเพิ่นไปว่าอ่าทางทีมงานหรือว่าทางทางบ่าวเตียงนี่สิซื้อ อ่าบริจาคเนาะพี่น้องเนาะก็ซื้อบ่ได้เป็นของส่วนตัวก็ซื้อ ซื้อ อ่า บริจาคให้ครอบครัวน้องอึ่งหั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็มีผู้ใหญ่ใจดีทางช่องบ่เตียงเนาะพี่น้องเนาะกับ สมทบกันหลายๆคนแน่ก็ลุงก็ยังบ่ฮู้ว่าสิมีไผแน่สิสมทบเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าทางบ่เตียงที่แน่ๆเพิ่นแจ้งลุงมาแล้วพี่น้องเพิ่นก็มีอยู่ จำนวนหนึงเนาะจังได๋ก็ กราบขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ทางบ่เตียงเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าลุงนี่คือยังบ่ได้ตกลงซื้อพี่น้องแต่ว่าบ่เตียงเพิ่นบอกว่าให้มาเบิ่งนำครอบครัวของน้องอึ่งแน่ ว่ามันเป็นแต่ซื้อบ่แล้วเฮาจะมาล่มมาเว้ามาล้มกันว่าซั่นว่า ไปพี่น้องไปเบิ่งไปส้มน้ำกันงามคักพี่น้อง นี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าตั้งแต่ พี่พี่น้องนะลุงสีย่างให้เบิ่ง อ่า ตั้งแต่ลักแหลงพี่เนาะพี่น้องเนาะตั้งแต่ลักแหลงพี่ อ่า ลักตัวนี้แหละพี่น้อง อืม แต่ลักนี่เนาะ เข้ามาพี่พี่น้องเอ้ย อ่ะสิเลาะให้พี่น้องเบิ่ง อ่าที่นี่อันนี้ มันแมน มันแมนเบิดเลยทางนี้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าอันนี้คือชั้นในทางคันทางนี่งามสุดๆพี่น้องทางนี้นะ โอ้สุดๆเลยแหละพี่น้องเอ้ยทางนี้ อ่า ทางนี้ก็คือว่า งามหั่นแหละพี่น้องก็ มาฮอดนี้พี่น้องรักแรงตัวนี้เนาะรักแรงตัวนี้ ต้นบกนี่แหละพี่น้องเอ้ย มองต้นบกนี่ ต้นบกนี่ พี่พี่น้องเอ้ย
ได้ทำมาหากินได้
ทางพี่แหละพี่น้องนี่อ่า
ไปโทนทางก็มีแต่ร้อยเมตร โอ้ยไปซื้อให้ดีบอกดีใจหลายๆเด้อนี่ ขอบมุกขอบใจเพิ่นหลายๆคันเพิ่นซื้อ
อ่าโตกว้างได้เนาะบ่บุญเนาะโดยเจ้าสบายด
โดย สบายีดี
โดยโดย
กว้างกว้างกว้าง
อ่าบ่บุญเห็นเลยบ่บุญคิดได้ไหน
โอ้คักเลย
งามพี่น้องเอ้ยแต่ว่า
ตามตามที่เห็นงามเบิดนี่ เนาะ
อ่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือว่าแหละเพราะว่าเราต้องมาปรึกษาทางบ่เตียงก่อนเพราะว่าบ่เตียงเพิ่นก็อ่าให้มาเบิ่งนํกันอ่ามาเบิ่งก่อนเพราะว่าบ่เตียงแล้วสิตามมาทีหลังนะว่า
แม่น แม่น
โดย
เลย
ก็มาแล้วก็ กว้างสามสิบคูณสามสิบนี่บ่แม่นน้อยพี่น้องคันว่าคนดุคนมันนี่คนขยันนี่
โดย
ปลูกผักปลูกหญ้าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
โดย
สบาย
สบาย
เลี้ยงชีพตัวเองได้
อันนี้คือ อ่าเพิ่นตกลงราคาว่า เจ็ดหมื่นเก้าพัน เนาะบ่บุญเนาะแต่ว่าเฮากับบ่ทันได้ต่อได้รองเพิ่นเพราะว่าเพิ่นตั้งราคาขายซำนี้
โดยเจ็ดหมื่นเก้า
โดย
ถ้าว่าเขาซื้อดีเพิ่นก็อาจจะลด
โดยเพราะว่า
ให้เราแต่ว่าเรายังบ่ได้ตกลงเนาะ
แม่นพี่น้องเอ้ย
อันนี้คือเรามาเบิ่งก่อนเพราะว่า
อ่าคันสมมุติว่าทางนี่ งามสุดเลยแหละพี่น้องนี่นะ เพราะว่าทางฝั่งนี้นี่คือเพิ่นทางนี้ก็ต่ออีกตอนนึงเนาะบ่บุญเนาะ
แม่น
แต่ตอนนั้นเนี่ยเพิ่นสิเก็บไว้ก่อนเพราะว่า อ่าเพิ่นบอกว่าตัวนั้นน่ะ สาเหตุเพิ่นบ่ให้ทางนั้นเพราะว่าหยังเพราะว่า อ่าเพิ่นย้าน ทางนี้บ่มีคนเอาอหย่างสินะ โดยแต่ว่า
ต้องเอาอันโตะข้างในก่อน
โดยเพิ่นว่าพอ
หาข้างในไปหา
พอเพิ่น
ทาง
แม่นเพราะว่าเพิ่นก็ต้อง
โดย
คันว่าข้างในมันก็อีกราคาอีกนึง แปดหมื่น แปดหมื่นเก้าพัน
แม่น
โดย
มันก็สิแพงโพดพี่น้องเอ้ย
แพงแพงไปอีก
แพงไปอีกทั้งหลังนี่เพิ่นเจ็ดขาย เจ็ดหมื่นเก้าพัน ข้างทางหน้าทางนี่ เพิ่นขาย
นี่เบิ่งอ่าเสานี่เนาะ
อ่า โดย
เสานี้
แต่น้อยมากบ่น้อยจ้ะ
โอ้ยมักแล้วลุงเหิมเว้ย
อ่าคันได้นี่ก็สิดีมุกดีใจได้เนาะน้องเนาะ
โอ้ยดีมกดีใจหลายคันมีคนอุปถัมภ์อุ้มชูซื้อให้
โดย
ให้ที่อยู่ที่พักที่อาศัย
โดย
ปลูกพัง เลี้ยงสัตว์นี่แหละ
แต่ว่าทางทางพุ่นนั่นบ่บ่บ่ไหนเนาะทางพุ่นเนาะ
บ่ปานใดมันอยากค่อย
ค่อยแห้งเนาะ
ค่อย
รุ่นนั้นเฮ็ดหนองสะพุ่นแน่รุ่นน่ะเนาะ
โดย โดยเฮ็ดนกซ่าเฮ็ดน้องป้าทางนั้น
โดยแต่
ทางนี้เฮ็ดบวนผักอาศัยเฮ็ดนานผักนานหญ้าได้เบิดทางนี้
โดยคิดว่าทางนี้ดินมันสิดีกว่าเนาะหน่อยเนาะ
โดยดีกว่าดินงาม
โดย
ปลูกพังได้เพราะว่ามันเป็นดินดง
อ่า โดย
โดย
อ่าก็คือว่าไงว่ามักทางนี้
โดยมาทางนี้
อ่าว่าพูดว่าทางพุ่นก็มักอยู่แต่ว่ามันบ่ปานใดว่าง่ายซะมัน
โดย โดย
คือว่ามันมันมันค่อยมันเงียงโพด
มันค่อยมันเฮ็ดหากินบ่ได้ทางนั้น
โดยโดย
ปลูกพังมันบ่งาม
โดย
ถ้าทางนี้
คันได้หมองนี้นี่สิบ่ภูมิใจสุดๆบ่ในชีวิตนี่
ภูมิใจและคนมีคนซื้อให้
โดย
ซื้อให้คะแนนเพิ่นว่าทานให้ซื้อให้นะ
โดย อันนี้ก็ทั้ง
โดยดีมกดีใจหลายๆโดย
ลุงนี่หรือว่าทั้ง โดยทั้งลุงเฮิมนี่ก็ยังบ่ได้กล้ารับปากเนาะ
โดย
เพราะว่าทางผู้เพิ่นสิซื้อนี่ก็คือทางบ่อเตียงทองพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอ่าบ่อเตียงทองเมื่อคืนนี่สาว
โดย
ปานพี่น้องเอ้ยสาวปานลูกสาวหล่าเพิ่นออกลูกแล้วบ่อเตียงเพิ่นไปเฝ้าไปอันนี้เนี่ยเพิ่นมามาสวยมาค่ำหั่นแหละแต่เพิ่นก็ให้ลุงนี่มอบหมายลุงนี่มา
โดย โดย
อ่า ถามน้ำกันมาเบิ่งน้ำกันน้อยๆเนาะ
โดย โดย
โดยสุดยอดบ่บ่บุญ
โดย งาม
เบิ่งเดี๋ยวลุงเลาะเบิ่งก็เด้อบ่บุญเด้อ
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ยพี่ได้ อยู่พี่
โดย
มาทางพี่พี่น้องมาพี่แล้วก็ อ่า เฮาก็สามารถแบบว่า มาทางมาเก็บมากวด ซอยกันพี่น้องนี่ลักหัวทางนี้เพิ่นซื้อไว้แล้วพี่น้องทางนี้เพิ่นซื้อไว้ อ่าทางนี้เพิ่นซื้อไว้สี่ตอนอ่าข้างๆอ่าต่อของน้องของ อ่านี่แหละที่ดินนอนหม่องที่ว่าที่พากันมาเบิ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าทางที่ทางนั้นก็ต้อง อ่า ถามทางบ่เตียงเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่เตียงนี่ก็เพิ่นสิเป็นคนมาลงมือหรือว่าเป็นคนที่มาซื้อมานี่ให้พี่น้องว่ามันใกล้บ่ผู้แต่นี่ฮอดกกบกผู้พี่น้องเอ้ย กว้างงามโอ้ยแต่ลุงก็ยังเห็นก็ยังอยากได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า อ่า งามแฮงทางนี้ อ่า สามสิบคูณสามสิบ อ่า คันมีอัน ผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้โอ้ยดีมุกดีใจหลายแท้น้องเพิ่นพี่น้อง พี่ แหละพี่น้องเอ้ย อ่าเพราะว่าทางนี้เพิ่นเฮ็ดรั้วเรียบร้อยแล้วทางนี้นะ อ่า พี่ ว่าง่ายว่าสามสิบเมตรคูณสามสิบเมตรพี่น้องเอ้ยกว้างกว้างยาวสามสิบคูณสามสิบ โบเมนน้อยพี่น้องเอ้ยอ่าเฮือนน้องทง สิบสี่บ่พี่น้องสิบเจ็ดคูณยี่สิบห้าบ่ดูเท่าไหร่นี่แหละตอนนั้นนั่น อ่าเพื่อทางทีมงานซื้อให้น้องทงนี่ อ่า เจ็ดหมื่น แต่ว่าตัวนี้นี่ สามสิบคูณสามสิบถ้าต่อถ้าลดได้เพิ่นมีราคาในใจเพิ่นอยู่เพิ่นว่า นอกจากมือที่ว่า ตกลงว่าซื้อเช่นใบตะลงตะดินเรียบร้อยแล้ว อ่าเพิ่นสิ อ่าลดส่ำไหนเนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่ว่าซุมลุงสิ อ่าต่อรองเพิ่นเท่าใดเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อ่า แต่ลุงเห็นเลยลุงแบบลุงมักนะพี่น้องลุงมักมักปื้มว่าไงซะแบบว่าคักนะพี่น้องแบบว่า เห็นแล้วมันมูลค่าส่ำนี้นี่ แพงแต่ว่ามันก็คุ้มกับที่เฮาได้มาพี่น้องเอ้ย คุ้มที่เฮาได้มาเพราะว่ามันกว้างนะพี่น้องสมมุติว่าโป๊ะแปลงลงมัน เกือบสิว่าซ้ำอ่า โอ้ยบอกบอกบ่ถูกนะพี่น้องมันห่างกับของน้องทงหลายนะ อ่าห่างน้องเทงของน้องทงนี่โอ้ยบอกผิดบ่ถูก เพิ่นมี ที่ดินเพิ่นนั่นสิบ สิบสี่หรือสิบเจ็ดเลยแหละพี่น้องไอ้ลุงจำบ่ผิดน่ะแต่ยาวนี่ยี่สิบห้าแต่อันนี้มันสามสิบคูณสามสิบ เพิ่นอยากขาย เจ็ดหมื่นเก้าพัน แต่ว่าต่อรองได้เพิ่นว่าแต่ว่าเพิ่นว่าตอนโครงการเพิ่นขายตอนแรกเพิ่นว่าแต่ตอนนี้ก็ อ่าอาจสิ ลดให้ได้เพราะว่าเพิ่นเว้ากับลุงแล้วเมื่อกี้นี่ว่า เพราะว่าเฮา ซื้อไปบริจาคเฮาบ่ได้ซื้อมาเป็นของส่วนตัวเนาะพี่น้องเนาะ อ่าตัว ฮ้อนพี่น้องไอ้มื้อนี้ก็โอ้ยข้าวก็บ่ทันได้กินได้ลุงก็ได้อัน อ่าตื่นเต้นพอน้องอึงโทรไปแจ้งว่าลุงเอ้ยมาเบิ่งที่ดินดอนต้นหญ้าซอยแน่ลุงก็ไปโทรไปปรึกษาทางบ่เตียงพี่น้องเอ้ย อ่าพี่น้องเอ้ย มาถามทาง พ่อน้องอึ่งก่อนพี่น้อง อ่า สมมุติว่าได้นี่ก็เพิ่นมาหยุ่มกันนี่ก็เขาเดียวได้นี่
โดย
ว่ามื้อเดียว
ฮะ
มื้อเดียวเหรอวะ
มือเดียวเลย
มื้อเดียวเฮ็ดแล้วเลย
แล้วเลย
อ๋อปานนั้นบ่น้อย
โดย
อยากได้แห้งบ่
อยากได้แห้งกันมีผู้ซื้อให้
โดย อุปถัมภ์
อุ้มชูโดย
โดย สาธุพี่น้องเอ้ยลุงก็ภาวนาอยากให้อยากให้ได้อยู่หม่องนี้เนาะเนาะบ่บุญเนาะ
เคยได้
ได้อยู่
แต่ว่าสำหรับอ่าความรู้สึกของบ่บุญบ่บุญถ้าเป็นอ่าบ่บุญนี่บ่บุญสิอยากได้บ่หม่องนี้
อ่ะก็อยากได้เนาะเพราะว่ามันงาม
โดยว่าง่ายๆว่าพอใจนะเนาะบ่บุญเนาะ แล้วว่าสมมุติว่าว่าเว้าถึงนะพี่น้องอันตอนที่ อ่าซื้อให้ที่ทงตอนนั้นเนาะ พี่น้องซื้อให้ที่ทงตอนนั้นมันยาวกว้างยาวเท่าไหร่บ่บุญ
อ่า ห้อมกูนี่อีก
สิบเจ็ดบ่สิบเจ็ดคูณยี่สิบห้าเนาะ
น่าจะประมาณนั้น
สิบเจ็ดคูณยี่สิบห้าแต่ว่าอันนี้นี่สามสิบคูณสามสิบพี่น้อง เฮ็ดคอกแบ้ได้เฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานได้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่สบายปลูกผักปลูกหญ้า
หญ้าได้เบิด
เพราะว่าหนึ่งมานี่ แล้วแต่เพิ่นว่าเพิ่นน่ะแล้วแต่สิเที่ยวทางไหนเพราะว่ามันทางนี้มันก็มีทิศทางเที่ยว
โดย
มีทางเบิดพี่น้อง
สายไฟเพิ่นก็เดินเข้ามาเรียบร้อย
สายไฟเพิ่นก็เดินเข้ามา
แต่ว่ายังยังดึงมากับประมาณลักหนึง
ลักหนึ่งหรือสองลักเอ้าประมาณสองลักซะ
โดย
ลักหนึง
ลักบ่บ่บุญ
ประมาณลักหนึงดึงเข้ามาเนาะ
โดย
โดย
อ่าลักลัก
ลักหรือซองเนี่ย
สองลักดุงว่ะประมาณสองลักมาตั้งบ่ทันเพิ่นดีแล้วดึงน้องเฮือนน้องน้อง
โดย
คันว่าเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานสมมุติว่าผู้ใหญ่เพิ่นอุปถัมภ์อุ้มสู้
โดย
เห็นน้องเป็นคนดุคนมันครอบครัว อ่าน้องน้อยบ่มีคนเกียจคร้านพี่น้องเอ้ยก็อ่าคันซอยครอบครัวนี่ก็ถือว่า ได้บุญได้กุศล
โดย
นักแน่นได้เลยพี่น้องเอ้ยว่าคือ อันนี้ก็คือที่ผ่านมาก็ อ่า เฮ็ด มาหลายแล้วพี่น้องเอ้ยก็ หม่องนี่แหละ ถือว่าสุดๆแหละอันที่ดินที่ดอนนี่คักแหละเนาะบ่บุญเนาะ
ตามที่ไปเบิ่งมาทั้งนั่นน่ะมันค่อย
ขอบขอบใจทางลุงเหิมทางลุงบ่บุญ
ค่อย
โดย
โดยสิมาเบิ่งก่อนได้เบิ่งก่อนได้นี่ยังบ่ทันได้ตกลงไหนยังยังบ่แน่ได้ตอนนี้น่ะยังบ่แน่ยังยัง
โดย
อย่าว่าห้าสิบกับบ่แม่นนะพี่น้องเอ้ยตอนนี้คือว่า
ศูนย์อยู่
ยังเป็นศูนย์อยู่อันนี้น่ะน้อยเอ้ยเพราะว่า อ่ามันต้องถามบ่เตียง
โดย
ผู้ตัดสินใจขาดคือบ่เตียงเด้อ
โดย
อันนี้ก็ทางให้เจ้าก็คันมันมาพ่อกับเพิ่นเพิ่นอยากเห็นเจ้าก็พามาเลาะเบิ่ง
โดย
ว่าเพิ่นเห็นดีนำบ่อ้ายประมาณซำนี้เด้ออ้ายโทรไปติดต่ออ่าขอ
โดย
ขอนำให้น้องแหน่
โดย
อ่าขอทูเพิ่นขายเนี่ยเพิ่นก็เว้าอยู่เมื่อกี้นี่ก็คันซื้อบริจาคเพิ่นก็สิลดผ่อนช่วยกันเพราะว่าอ่าต่างคนต่างเอาบุญแล้วว่าเพิ่นก็อ้ายเพิ่นก็จิตใจดีงามเนาะ
โดย
เพิ่นก็เว้านี่อยู่แต่ละพี่น้องแต่ว่าเพิ่นนั่น อ่า ว่าจังไดน่ะเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่นอยู่เพิ่นก็บ่อยากเปิดเผยตัวตน ประมาณนี้แหละเจ้า
สามารถสื่อสารได้
โดย
เพิ่นจังสิส่งตัวแทนมา
แม่นเพิ่นสิส่งตัวแทนเพิ่นมาอ่าเจรจาให้
โดย
แล้วก็เซ็นสัญญาหรือว่าเซ็นใบตะลุงตะดินให้
โดย
ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้อง ประมาณนี่เนาะบ่บุญเนาะค่อยว่าเนาะ
ถือว่าโอเคแล้วปะ
โดยไปน้อยไป
เลยย่างไปเฮาฮ้อนนะ
อ่าไปทางพุ่นเลยเฮาย่างไปอ่าไปหาลูกหาเมียเมื่อได้เฮ้ยหิวข้าวหิวน้ำได้ลุงก็ได้
อ่ามื้อนี้มาเบิ่งสิได้ลุงเฮิมไหม
โดยมาเบิ่งกันซื้อเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือแบบว่า
คือเอาเอาง่ายๆคือพ่อแล้วหม่องที่ว่า
แมน
มัก
หม่องที่เพิ่นสิขาย
หม่องเพิ่นสิขายแล้วก็หม่อง
หม่องได้ก็หม่องมัก
หม่องมักแล้วก็หม่องที่ว่าใกล้แหล่งค้าขาย
แมน
อ่า
อันนี้บ่บ่ไกลบ่ไกลเมืองสวรรค์บ่ได้เนาะเนาะเนาะน้อยบ่
ใกล้บ่ไกลก็คือพ่อแล้ว
เอ่อ ขออนุญาตถามแม่น้อย จากนี่ไปสวรรค์นี่จักลักเจ้าคิดว่าจากนี่ไปสวรรค์
ก็สิเศร้านี่แหละประมาณเศร้าเศร้าหลัก
ประมาณยี่สิบลัก กะไข่กว่าหนองพุงกะหลายเนาะ
โดย ลุงพุงสามสิบเจ็ดหลัก
อื
ผู้ปอ
ม
อันนี้นี่จากนี่ไปนี่มันก็สิง่ายกว่าเนาะบูเนาะทางยางเนาะ
โดย โดย
เออ
ออกไปตัวนี้แต่สวนนี่ออกไปนี่ก็ออกไปนี่ก็ร้อยเมตรออกทางยาง
โดย อื
โดย
มไปไปไป
บ่ไกล โดย
คัน
ทางก็กว้างนะ
โดยแปดเมตรพี่น้องเอ้ย
ทางแปดเมตรเลย
โดย นี่เด้ทางนี่เด้
อ่ากว้าง
กว้างพี่น้องเอ้ย
นี่เลย ทาง
อ๋อ
ทางกว้างเลย
ไปทางไหนหน่อย โดยโดย โอ้
ทางนั่นเลย
ทางอันนี้พี่น้องแปดเมตรกว้าง
เที่ยวทางนั้นก็ได้เนาะทางนั้นก็มี
โดยทางพุ่นและอันทางทางพุ่นก็ได้ ทางพุ่นแต่ว่าทางนั้นพุ่นสิบ่เป็นทางทางนี้ทางนี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นทางเด้
ทางนี้นะแปด
โดย เพิ่นทางพี่น้องทางนี้
อันนี้
ป่าลงไปเนาะ
โดย
คือเอางานเพิ่นซื้อเบิดหลายตอนเนี้ยแถวนี้ก็แต่ว่าเพิ่นยังบ่
โอ้ยหลายเฮกตาร์อันนี้เพิ่นกันนี่เด้นี่นี่เพิ่นเพิ่นก็ขายคือกันนี่ก็ได้พี่น้อง
เพิ่นทันได้บุกเบิก
แมน ว่าง่ายก็คือ
ขายแล้ว
อ่าเพิ่นก็สิ อ่า
เพิ่ม
โอ้ย
เอามาแข่งเลย
พอมีบ่
เนี่ยแข่งผมนะ
บ่มาแข้งมีแต่ต้นมันได้บ่บุญเลย
มีอยู่หมากมันน่ะ
มีบ่โอ้กินกับลาบเลยบ่บุญมาแม่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาพ่อมาซื้อที่ดินบ่แม่นมาซื้อโอ้ยนี่ก็ได้ มาเบิ่งที่ดิน อ่า โดย ก็มาปิดเอามาแข้งในพี่น้องไอ้พวกลุงซื้อลาบมา อ่าเพื่อมือหอดเฮือนน้องอึ้งเลยสิได้ อ่ารับประทานเข่าวอยู่หั่นอ่า นี่โอ้มาแข้งคมพี่น้องเอ้ยคักปันยังแล้วนี่นะ ไม่รู้ว่ามาเขือพ่วงนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อ่าแต่ว่า เดินต่างกันเนาะ จังไดก็ตามแต่พี่น้องคันไดอยู่หม่องนี้ก็โอ้ดีมุกดีใจน้ำ ครอบครัวของน้องอึ้งพี่น้อง อ่าคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อช่วยกันอ่า เบิ่งช่วยกันหาเนาะพี่น้องเนาะคันหม่องไหนมันจบมันงามก็ เอาหม่องนั่นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่กำลังเฮาว่ากำลังเฮา สู้ได้ส่ำใดอ่า คันว่าบ่เตียงว่าโอเคพอได้ก็ สิได้เนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ ว่าง่ายๆก็คืออยากสนับสนุนคนขยันนั่นแหละ โอ้คักคักคักไปพี่น้องไปอ่ะไล่แล้วแนวกินกับลาบพี่น้องเอ้ยผักหญ้าขาหุ่นกับบอึดบ่อยากอันนี้ก็ต้นนาดมีแต่ต้นนาดพี่น้องป่าทางนี้ลุงว่าสิท่วงอยู่ใบนาดพี่น้องอืมฮะพี่น้องเอ้ยฮ้อนคักฮ้อนแน่คันเพิ่นได้นี่ก็โอ้ยดีมุกดีใจแทนแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าจังไดก็ขอขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่เนาะพี่น้องที่เพิ่นมีความเมตตาทั้งครอบครัวน้องอึ่งพี่น้องเอ้ยคันได้นี่ก็บ่แม่นหยังดอกพี่น้องคือมันใกล้หม่องทำมาหากินแหละมันก็เฮ็ดให้น้องเพิ่นอ่ามีตีนมือมือขึ้นนะว่าง่ายๆซะว่าง่ายครับว่าอ่าค้าขายง่ายมือก็สิมีกำไรหลายแน่เพราะว่าอ่าทางระยะทางมันบ่ไกลปานใดเนาะพี่น้องเนาะอ่าโธ่ก็คืออ่าเว้าหั่นแหละหม่องใดที่มันทางนี้มันค่อยทางนี้มันซื้อบ่ได้พี่น้องไอ้ทางนี้อ่าทางนี้ก็มันค่อยนั่นแหละว่าง่ายซะทางนี้มันค่อยแล้วมันมันซื้อบ่ได้ทางนี้เนาะพี่น้องเนาะเออนี่ก็ทางคือกันพี่น้องแต่ว่าอ่าน้ำเสาะน้ำกัดทางนี้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดอันนี้แต่ฝนตกฝนลิ้นมันน้ำกัดไปหลายมันก็เป็นโศกเป็นบ่อทางนี้ก็ลุงก็บ่เลือกบ่เอาเอาทางพุ่นว่ะอ่าทางนี้เพิ่นขายถูกอยู่แต่ว่าอ่าจังซี่แหละมันขายถูกแล้วมันเป็นแบบนี้ก็ซื้อบ่ให้บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะอ่าทางนี้เพิ่นว่าตอนละ สี่หมื่น แต่ว่าลุงว่ามันซื้อให้บ่ได้เพราะว่าข้างเทิงนี่มันเป็นหนองสระพี่น้องเอ้ยมันเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานบ่ได้ดอกมันต้องเฮ็ดหนองสระเลี้ยงปูเลี้ยงปลาไปตัวนี้โอ้ยฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้พาโธ่ฮ้อนคักอ่าเพราะว่าหยังเพราะว่าอ่าอยู่ทั้งพี่ก็ค้าขายง่ายมืออ่ามันก็สิต่อให้เฮามีกำลงกำไรหลายเฮาเนาะครอบครัวน้องเพิ่นก็สิบ่ลำบากคั่นแหละหนึ่งมากก็ตั้งแต่มื้อแรกที่ลุงฮู้จักพี่น้องบ่แม่นว่าตั้งแต่พี่น้องฉันฮู้จักน้องอึ่งซ้ำลุงนี่พ่อน้องอึ่งประมาณ ยี่สิบ สามสิบ เทื่อแต่ว่าลุงคิดว่าครอบครัวน้องอึ่งเพิ่นมีอยากมีกินพอเพิ่นเป็นแม่ค้าชาวขายและก็บ่กล้าทายเพิ่นเมื่อนั้นก็บังเอิญเนาะลุงก็ไปพ่อเพิ่นอยู่ริมถนนหนทางก็เลยพ่อเพิ่นเนี่ยเพิ่นก็เลยอ่าบอกน้องกอยให้เป็นคนเว้าแล้วมันแทงใจเฮาง่ายๆว่ามันสะกิดใจอยากให้ไปหาครอบครัวเพื่อนซ่านเพิ่นพี่น้องก็เลยตามเพิ่นว่าฮอดเฮือนฮอดซ่านก็คือพี่คือน้องเห็นเลยโอ้ยสุดๆอืมโอ้ยฮ้อนแฮงฮ้อนแฮงอ่าตัวฮ้อนฮ้อนฮ้อน เออพี่นางถ่าอยู่
นั่งถามนอนไปลงไปสบายดีไหมลูก
ขี่ดีบ่มื้อนี้ พอขี่ได้
สบายดี
ไป
โดยสบายดี
แทน เออแม่นะ
ติดปีก
อ๋อ
สบายด
สงีสัย
โดยแซ่บบ่ลูกละ
เบิด
อืมอืม
แซ่บบ่ได้กินบักซีรีมาที่ไหน
บ่ฮู้ว่าสิขี่ได้ซุมื้อ
เปิดน้องไห้สิน้องไห้
สลีเพิ่นเอาให้นะ
เพิ่นเอาให้
โดย
อ่าแต่ทางนี้นี่เฮ็ดหยังบ่ได้น้อยๆทางนี้เนาะ
เฮ็ดแต่หน้าได้ทางหลุม
โดยอ่ามันอาจสิถือก็จริงพี่น้องแต่มันเฮ็ดสร้างบ้านสร้างช่องบ่ได้แต่
โดย
แม่น
ทางนี้ก็ยังบ่งามทางนั้นซ้ำใด
โดย
อันนั้นงาม
ทางนี้มันสิค่อยพี่น้องแต่ว่าทางพุ่นน่ะทางที่ว่าให้เบิ่งเมื่อกี้นี่
ทางนี้อ่าอันนี้
มันเพียง
ทางพุ่นคนขาย
อันนี้ค่อยก็จริงแต่ว่าเพิ่น
ไปชุดพุ่น
อาศัยขายแพงญ้อนมันติด
โอ้เพิ่นขายให้
ทาง
ตอนหนึ่ง
โดยเป็นขายตอนนึง
โดยสามสิบเมตรคูณสามสิบเมตร
โดย
คันเพิ่นอุปถัมภ์องค์ชูก็โอ้ยบุญหลาย
โดยโดย
โดย
เอาตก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 
พาตัวไปได้พยาบุญเลย
ไปนะ หิวข้าวเด้อ
หิวข้าวบ่ได้กินข้าวแต่เช้าพุ่นนี่
โอ้ไปฟ้ากันกินข้าวกันตีเป็นลมเลย
ว่าพุ่นแล้วสิเมื่อไปกินอยู่เฮือนพุ่นแล้วว่ะ
โอ้ไปไป
โดยไป
โดยกะสิมีปลากระป๋องมีเครื่องนั่นแหละ
<laughs>
เฮาก็บ่ได้ซื้อหยังเป็ดก็ขายเบิดกินนี่
อ่า
ขายแล้วบ่
โอ้
โดยมี
อ๋
เออ
เป็ดหกตัวได้กำไรประมาณแสนกีบเลย
อ เอาเอาเป็ดออกมาขายเลยหรือว่า
โดยได้
โดย
เลาะมา
เขาไปอยู่สวนยางอยู่ในดิ
เลาะ เพิ่นอีต้นเพิ่นว่าไปเขาไปเอาเป็ดเพิ่นว่า
อืม
ไปเอาเป็ดผ่านน้ำมันเพิ่นว่ากบเมื่อ
โดย อ๋อก็เลยไล่
ได้หกตัว
โดยโดยโดย
ก็เลยเอาลงไปให้
ไม่ได้แค่
แม่ค้าอีกพุ่น
โดยไปยุ่มมาแข้งเพิ่นมามาแข้งกับ
ยำกินด้วย
บ่ได้มันมันมาแข้งแบบนี้มันกินบ่ยำบ่ได้
แข้งคมบ่
บ่แม่น
อุ้ย
มันบวมแล้ว
บวมแล้วมันเน่า
มันสุกแล้ว
แล้ว โดย
ลุงกับปิดไม้สิดอกไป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 
ไปไป
เอาโอเคสบายดีพี่น้องกันลูกละ
สบายดี
นึกอยู่บ่เขาอยู่พุ่น
โดย บ่ลุงซื้อมาอยู่ในรถฮะ
โดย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 
สิเมื่อกินอยู่พุ่นนี่ซื้อ
ไปไปไป
ขอบใจ
นัดกับน้องอึ่งไว้แล้วเอาพี่น้องเอ้ย
ขอบใจเลย
มื้อนี้ก็มาเบิ่งนี่ตอนตอนเนี้ยเนาะอ่าทางนี้ก็เพิ่นอันนี้ก็ที่ของเพิ่นเบิดเลยนี่เนาะน้อยเนาะ
โดย โดยโดย
โอ้ยชุดแรงเลย
โอ
โดย้
แม่นเบิดเลยน้องเอ้ย
ว่ากันทุกหันนะบุมีที่ก็เฮ็ด
มื้อเช้ามื้อเช้านี่ก็ไปตัดไม้อะไรหกลำออกมาสิถากเห็ดคือเห็ดข้าง
โอ้ที่กองไว้อยู่หั่นบ่
โดยก็จังว่ามาพี่
โดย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 
นี่เป็นมันกินดับแน่เลยไปชูเฮ็ดหยังไง
เจ้าเจ้า
มีแต่สิถากไว้
แม่น มันสินับแหละก็เขาก็บ่อยากเฮ็ดหยังหลาย
โดย
อ่า
จืด
โดยโดยเอ้าพี่น้องเอ้ยทั้งนี้ทั้งนั้นกันเนาะพี่น้องเนาะที่มาพบมาพ้อแล้วพี่น้องที่แบบว่าที่เพิ่นครอบครัวเพิ่นสิอยากอยู่หั่นแหละเพิ่นก็พอใจแฮงว่าซั่นว่าเด้ก็มักนั่นแหละพี่น้องเอ้ยจังใดก็เนาะพี่น้องเนาะจังใดก็พี่น้องก็ถามว่าจังใดก็พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องเด้ออยากให้ซื้อให้เพิ่นหม่องนี้หรือว่าจังใดก็เดี๋ยวทางนุชุมลุงหรือว่าทางทีมงานสิปรึกษากันอีกทีนึงต้องให้บ่เตียงเขาว่าเบิ่งพี่น้องว่ามันเห็นมันสมควรบ่หรือว่าจังใดบ่เนาะพี่น้องเนาะอาจังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณขอบคุณขอบใจพี่น้องที่เข้ามากดติดตามและรับชมช่องลุงเฮิม Channel ตั้งแต่ต้นจนจบพี่น้องเอ้ยขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ระหว่างในประเทศและก็ต่างประเทศที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจด้วยดีเสมอมาถ้าบ่มีพี่มีน้องกันเนาะพี่น้องเนาะก็ลุงก็บ่มีมื้อนี้พี่น้องเอ้ยก็อยู่ได้เพราะพี่เพราะน้องเนาะจังได๋ก็ขอขอบคุณขอบคุณจากใจจริงอ่าสำหรับพี่นี้ลุงก็กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุขคนไปแล้วพี่น้องสบายดี